วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าชีวิตเด็กหอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องหอต้องบอกไว้ก่อนว่าไทย-ญี่ปุ่นของเราเนี่ยไม่มีหอในนะคะ เรามีแต่หอที่อยู่โดยรอบสถาบัน ซึ่งเรทราคาก็ตกอยู่ที่ 3,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะ แต่ละห้องก็จะต่างกันไปว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ มีแอร์ หรือพัดลม ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่แบบไหน ส่วนเทคนิคการเลือกหอเนี่ย พี่แนะนำให้เราเนี่ย walk in เข้าไปเลยค่ะ อย่าหลงเชื่อรูปภาพในอินเทอร์เน็ตเชียวนะ เพราะเราไม่สามารถนึกได้ว่าภาพที่เห็นกับของจริงเนี่ยจะต่างกันไหม work สุด สำหรับหอที่แนะนำก็จะเป็นหอที่ใกล้ๆสถาบันนะคะ เพราะตอนที่เราตื่นสายจะได้วิ่งทันด้วยเนอะ ซึ่งพี่เป็นบ่อยด้วย <laughs> โดยใกล้ๆสถาบันก็จะมีทั้งหอหญิง หอชาย หอรวม อยากรู้ว่ามีหออะไรบ้าง คลิปนี้จะรวบรวมไว้ให้น้องๆแล้ว และถ้าหากน้องไม่ไหวเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องหอเนี่ย พี่แนะนำให้หา roommate มาช่วยหารค่าห้อง ซึ่งหลายคนอาจจะถามว่าเราจะไปหาจากไหนได้อะเอาเวลาไหนหา บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เราจะมีการเรียนปรับพื้นฐาน ซึ่งตรงนี้น้องๆอ่ะ จะได้พบเพื่อนที่อยู่ในคณะเดียวกัน ถูกใจใครก็เข้าไปถามเลย เธอเธอมีหอหรือยัง แค่เนี้ย หาไปเดี๋ยวก็เจอ แต่พี่แนะนำให้หาคนที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้กันกับเรานะคะ เช่น ตื่นนอนเวลาพอๆกัน นอนเวลาเดียวกัน เพราะเรื่องนอนในชีวิตเด็กมหาลัยเนี่ยช่างอ่อนไหวนักล่ะ และถ้าน้องหา roommate ที่เข้ากับเราได้ชีวิตเด็กหอของน้องก็จะ chill สบาย happy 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 แล้วจ้า เริ่มด้วยหอพักหญิง บ้านชววุฒิราคาประมาณ 5,000 ถึง 6,500 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ แถมมีบริการ Wi-Fi ราคา 250 บาทต่อเดือนด้วย บริการตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ และยังมีร้านถ่ายเอกสารข้างล่างหอ และร้านข้าวใต้หอ คือร้านป้าทอดทอด ร้านป้านิด เจ้าเก่าเก่า ข้าวแกง ตามสั่ง มูนาตามสั่ง เดินถึงมอไม่เกิน 3 นาที หอเหลือง ห้องโดยประมาณ 4,300 บาทถึง 4,500 บาท ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นห้องพัดลมหรือห้องแอร์ ห้องพัดลมราคา 4,300 บาท ห้องแอร์ 4,500 บาท ไม่มีลิฟต์นะคะ หอเหลืองเนี่ยจะมีบริการอะไรบ้างไปดูกันเลย มีที่จอดรถประมาณ 5 ที่ เครื่องซักผ้า ในห้องก็จะมีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน ตู้เก็บของ ชั้นวางของ โต๊ะเครื่องแป้ง มีซิงค์ล้างจานอยู่ข้างนอกด้วยนะ แล้วก็มีร้านข้าวที่อยู่ใกล้ๆกันชื่อครัวเจ๊น้อย เดินถึงมอไม่เกิน 3 นาที หอยูนิฟหญิง ราคาประมาณ 6,000 ถึง 6,500 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ มีบริการที่จอดรถ ลิฟต์ Wi-Fi มีร้านอินเทอร์เน็ตภายในอาคาร ร้านซักรีดบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และยังมีร้านข้าวใกล้ๆหอ เช่น ร้านสเต็กคุณพีซ โอกิมิอาริกาโตะ บล็อก 37 มีร้านข้าวใกล้ๆหอยังไม่พอนะคะ ยังใกล้กับเซเว่นอีกด้วยค่ะ ค่าไฟฟ้า 7 บาทต่อยูนิต ค่าน้ำ 20 บาทต่อยูนิต เดินถึงมอไม่เกิน 3 นาที ยูนิฟรวมราคาประมาณ 9,000 ถึง 9,500 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ถึงยูนิฟรวมเนี่ยจะเป็นหอรวมแต่ว่าชั้น 7 คือชั้นของผู้หญิง มีบริการที่จอดรถ ลิฟต์ Wi-Fi มีร้านอินเทอร์เน็ตภายในอาคาร ร้านซักรีด บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วก็ยังมีร้านข้าวใกล้ๆหอเช่นร้านสเต็กคุณพีท โอกินิอาริกาโตะ บล็อก 37 มีร้านข้าวใกล้ๆหอไม่พอค่ะ ยังใกล้กับเซเว่นด้วยนะ ค่าไฟฟ้า 7 บาทต่อยูนิต ค่าน้ำ 20 บาทต่อยูนิต เดินถึงมอไม่เกิน 3 นาทีค่ะ ของยูนิฟหญิงและยูนิฟรวมจะคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกัน ซีดินเรสซิเดนต์ราคาห้องประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่คนปล่อยเช่า บริการที่มีก็จะมีที่จอดรถ ลิฟต์ ตู้น้ำหยอดเหรียญ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ร้านซักอบรีด Wi-Fi เดินไปเซเว่นประมาณ 1 นาที เดินไปมอประมาณ 4 นาทีค่ะ คอนโดลุมพินีวิว พัฒนาการศรีนครินทร์ราคาตามแต่คนปล่อยให้เช่า บริการที่มีก็จะมีที่จอดรถ ลิฟต์ สนามบาส คลับเฮาส์ ห้องประชุม ฟิตเนส สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ และกล้องวงจรปิด เซเว่นห่างจากคอนโดประมาณ 350 เมตร เดินจากที่นี่ไปมอประมาณ 5 นาที ฟุตงเรสซิเดนต์ราคาประมาณ 6,900 บาท ถึง 15,000 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ แล้วแต่ขนาดห้อง บริการที่มีก็จะมีที่จอดรถ ลิฟต์ Wi-Fi ร้านซักรีด บริการเครื่องซักผ้า ค่าไฟฟ้า 6 บาทต่อยูนิต ค่าน้ำ 17 บาทต่อยูนิต ในซอยมี Family Mart และข้างล่างมีร้านข้าวชื่อร้าน On Time ต้องเดินไปหน้าปากซอยเพื่อนั่งมอเตอร์ไซค์ประมาณ 8 นาที นั่งวินมาสะพานตรงข้ามมอ 30 วิ หรือเดินจากหอมามอเลยประมาณ 15 นาทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หอทั้งหมดที่พี่เสนอมาน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมแต่หอใกล้ๆสถาบันทั้งนั้นเลย ถ้าน้องๆสนใจหอพักที่พี่เสนอมาข้างต้น สามารถมาหาพี่ได้ที่สถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ